แกบอกเอ็งสอนคนที่เล่นเป็นแล้วเอ็งจะได้อะไรวะเอ็งไปสอนพวกนี้ให้มันเล่นเป็นดิ นั่นแหละคือฝีมือเองคือทีมอื่นก็พร้อมตั้งนานแล้วทีมผมได้ซ้อมแค่สองอาทิตย์อัดวิ่งแล้วก็อัดพาสบอลยิงประตูพาสบอลยิงประตูพาสบอลยิงประตูคือผมซ้อมที่สามอย่างไม่น่าเชื่อฟลุกหรือไงไม่รู้ได้แชมป์เฉยเลยมันก็มีเหตุการณ์อย่างนักเตะตัวเก่าลองของลงไปผมว่าทำให้เขาดูลอดดากบ้างอะทำอะไรที่ผมอยากทำอะที่ผมไม่แสดงให้เขาเห็นว่า พวกคุณยังไม่ถึงผมเคยเห็นมาแล้วขนาดผมอย่างเงี้ยอายุเท่านี้ผมยังทำให้คุณปวดกระบาลเลย ฟุตบอลนะจริงจังนะประมาณช่วงขึ้นม สี่ มต้นอ่ะจะเล่นแบบสนุกสนุกมากกว่าหรือประถมก็เล่นสนุกสนุกแบบความชอบมากกว่ามีพี่ชายเล่นเป็นบอลเป็นก็เลยเห็นพี่ชายเล่นน้าเล่นแต่บอลมาจุดเปลี่ยนคือตรงที่ย้ายโรงเรียนมาอยู่ที่สงขลาอาจารย์เขาก็เริ่มที่จะสอนในรูปแบบของการเล่นแบบจริงจังหลังจบม หกก็ มันมีโควต้าโครงการของนักกีฬาของทลรุ่นพี่หลายๆคนเขาแนะนำบอกว่าเฮ้ยเราเล่นบอลได้เนี่ยทำไมเราไม่เข้าไปลองดูผมไม่สนว่าผมไปเตะไม่สนเลยไม่ต้องการที่จะเข้าทหารผมตรงเลยบอกไม่ชอบระเบียบกฎระเบียบต่างๆที่มากดดันแต่สุดท้ายขอแม่ไปไปขอเหมือนไปเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างยากจนก็แม่ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่มีตังค์ส่งเรียน ทีนี้อาจารย์ที่จบม หกนั่นแหละกลับเป็นรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยเข้ามาเข้ามาคัดเลยในทลพอ เข้ามานักเรียนจ่าใช่ไหมครับก็สองปีต้องไปเข้าเรียนอยู่นักเรียนจ่าทีนี้พอจบมาปุ๊บทางราชมีเห็นเห็นเห็นก็คือเด็กในโครงการอยู่แล้วพอผมซ้อมอะไรดีก็เขาก็เลยเริ่มที่แบบขยับให้ผมได้ลงเล่นบ้างอะไรนิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นรุ่นพี่ก็มี นักแป้งสุขสันต์กุลสูตรอย่างเงี้ยชายชาญเขียวเสนคือเราเข้าไปเนี่ยเห็นรุ่นพี่แล้วแบบ คือไปล้างจานพูดถึงไปล้างจานแล้วก็ไปตามเก็บผ้าอะไรเงี้ยก็คือก็ซ้อมกับเขาแหละครับแต่ว่าก็ทำอย่างอื่นช่วยด้วยโชคดีที่ที่ได้เข้ามาตรงนั้นแล้วก็ได้เจอพวกพี่ๆด้วยที่ดีด้วยนะแฟรงค์ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบ ด้วยใจรักด้วยมันก็เลยแบบมีเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นอาชีพที่ที่แบบว่าเริ่มเป็นอาชีพมากขึ้น คนที่มีบอลอันตรายแต่สำหรับพี่มันก็อันตรายแต่คนที่ไม่มีบอล คือณตอนนั้นเนี่ยมันมีอัมเทลฟุตซอลที่ที่เหมือนชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นอะเล่นบอลใหญ่ด้วยแล้วพอพอเล่นอะมันมันชอบมันก็จะมีเดอะบอลเดินฟุตซอลเดินสายพวกพี่เขาเห็นว่าเออพอเล่นได้ยิงบอลดีก็เลยชวนไปเล่นมันก็เลยต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ช่วงนั้นน่าจะเป็นของ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนั้นแหละช่วงนั้นก็เริ่ม มีจัดรายการอัมเทลเนี่ยครับก็เลยราชนาวีส่งแข่งขันได้เล่นบ้างได้เล่นบ้างแต่ก็ได้เล่นเยอะนะเพราะว่าเป็นคนยิงประตูบ่อยตอนนั้นน่ะคือมันไม่ใช่เป็นระบบเหมือนปัจจุบันมันเป็นแบบว่า เข้าความเข้าใจกันซึ่งกันและกัน ใช่ครับบอลดิวิดวลเนี่ยแล้วก็ หมายถึงว่าฉวยจังหวะฉกฉวยจังหวะหมายถึงว่าอ่านตัดบอลได้แล้วก็โต้กลับแล้วก็ยิงประตูอะไรง่ายๆครับประมาณนั้นมากกว่า น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มั้งครับถ้าจำไม่ผิดราชนาวีได้แชมป์ชนะท่าเรือ สองหนึ่ง เฉยแบบว่างงๆกันพอได้แชมป์ทีนี้ทาง ทางทีมชาติก็เห็นน่าจะเล่นได้ก็เลยเรียกไปเรียกไปคัด ก็เลยแบบไปกันพี่มีพี่ผมพี่หวด น่าจะเป็นพี่พรนพพรเผือกพงษ์ด้วยมั้งครับตอนนั้นแล้วก็มีประตูพี่อ๋องวิรศักดิ์อินทวงศ์ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับเพราะมีพวกโอ้โหรุ่นพี่เขาใหญ่เลยแล้วจังหวะดีปีนั้นอ่ะก็มีสองชุดชุดแรกเป็นชุดเด็กก็คือยังเติร์กให้พี่แมวคำรณสำราญพันธ์เป็นคนทำปรากฏว่าได้แชมป์คือตอนแรกทางนู้นก็งงว่าเออทำไมมาชุดเด็กอะไรมาชุดเล็กเขาก็เลยประมาทมั้งครับก็เลยพวกผมก็เลยเล่นสบายไม่ไม่กดดันอะไรก็เล่นสบายก็ชนะได้แชมป์แล้วก็ไปแข่งที่ชิงแชมป์เอเชียที่ อิหร่านปี สองพันสาม นั่นคือครั้งแรกที่เล่นระดับเอเชียชิงที่สามกับคูเวตตอนนั้นซึ่งคูเวตก็แพ้อิหร่านมาโค้ชเขาเริ่มแบบเห็นแววมั้งครับตั้งแต่นั้นก็เลยให้ลงไปแล้ว วันนั้นก็โชคดีที่ยิงประตูได้สองลูกเลยที่ดีใจอีกเพิ่มเติมคือมีทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งเป็นน่าจะเป็นของคนญี่ปุ่นเข้ามาชมเล่นดีนะทำไมไม่เคยเห็นนั่นคือการการติดทีมชาติครั้งแรกแล้วก็ รู้สึกประทับใจตรงนั้นแล้วก็ทำให้แบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผม มันต่อเนื่องจาก สองพันสาม ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนโค้ชเป็นโค้ชของบราซิลชื่อเกาซิโอครับผมเหมือนเราเริ่มเริ่มเดินนะครับแล้วท่านก็มันเหมือนว่าให้นับหนึ่งนับสองนับสามใหม่เหมือนเข้าระบบนะเกมรับอย่างนี้นะเกมลุกอย่างนี้นะครั้งแรกก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะเป็นครั้งแรกเลยที่ไต้หวันนะครับปี สองพันสี่ แล้วเจอสายที่ค่อนข้างที่จะตอนนั้นถือว่าหนักไหมถ้าถ้าณปัจจุบันอะไม่หนักถามว่าสนุกไหมสนุกแต่ว่าเหนื่อยเพราะว่าอะไรเรากดดันด้วยผมก็ใหม่หลายๆคนก็ใหม่อย่างโจ้อย่าง เลิศแล้วทุกคนก็พยายามทำทำอย่างเต็มที่เลยนะครับเล่นสูสีมากสู้กับเขาได้นะครับตอนนั้นณตอนนั้นเราสู้กับเขาได้ได้ใกล้เคียง คือถ้าเป็นทีมชาติก็คือ สองพันแปด หลังจากชิงแชมป์โลกที่บราซิลก็เลิกเลยมีพี่นักข่าวคนหนึ่งจากคมชัดลึกของพี่อ๋อคือผม บอกว่าผมก็อายุเยอะแล้วผมขอเล่น รอบ ควอลิฟายเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายคือพอจบปุ๊บดีใจมากเลยแล้วผมบอกน้องว่าเออพี่เลิกแล้วนะพี่พวกเองไปเลยผมก็กลับบ้านไปเลยกลับไปใต้แล้วไปไปไปอยู่กับครอบครัวพี่ป๋อมโทรมาผมนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยปูปิด ขอให้หลังกลับมาช่วยชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะเป็นรายการสุดท้ายก็ได้ผมบอกผมขอคุยกับครอบครัวก่อนผมเป็นคนค่อนข้างที่จะรักษาคำพูดคือพอผมประกาศออกไปแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ผมก็อยากจะเลิกจริงๆ ก็คือทีมชาติหมายถึงทีมชาติแต่สโมสรหรืออะไรเงี้ยก็ยังเล่นเล่นอยู่ได้ จริงๆแล้วมันก็ช่วง สองพันแปด มา สองพันเก้า ตอนนั้นที่บอกว่าไม่ได้เป็นโค้ชใหญ่แต่ว่าเป็นช่วยชลบุรีปลาย สองพันเก้า คือ indoor game ที่เวียดนามตอนนั้นผมก็เลิกทีมชาติพอดีผมไปช่วยพี่เอเป็น ผู้ช่วยโค้ชของเวียดนามในปี สองพันเก้า เล่น indoor game อยู่ สอง เดือนหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะเข้ามาอาชีพแท้ๆก็คือช่วงที่ผมไปเป็นผู้ช่วยเนี่ย ทางทีมซันนาของคันวาของ <coughs> ของเวียดนาม เข้ามาติดต่อกับพี่เอบอกว่าให้พี่เอช่วยหาโค้ชให้หน่อยได้ไหมผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาก็เลยบอกว่านี่ไงผมก็ตกใจผมว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ไหวมั้งเราไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะทำแบบเป็นเป็นหัวได้แต่เราเป็นผู้ช่วยพี่เขาเนี่ยเรียนรู้พี่เขาเนี่ย ได้ผมก็เลยว่างั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวพี่กับผมอะไปดูก่อนไหมไปแล้วก็บอกผมขอว่าเดี๋ยวให้เด็กมารวมกันแล้วก็เดี๋ยวแบ่งกันเล่นนะให้เขาแบ่งเลยแล้วเดี๋ยวผมกับพี่เอจะลงไปเล่นด้วยสนุกสนุกปรากฏว่าลงไปแล้วแบบเหมือนเด็กบ้านนอกตามคันนาที่เขาเล่นกันนะครับคือใส่กันเลย ไปตรงนี้ก็ไปเป็นกลุ่มพอเสร็จนะผมก็คุยพี่ผมไหวอะพี่พี่คิดว่าไหวเหรอเนี่ยดูดิพี่เอกก็บอกว่าแกก็ขับพูดผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือเหมือนแบบดำกับขาวเลยแกบอก เอ็งสอนคนที่เล่นเป็นแล้วเอ็งจะได้อะไรวะ เอ็งไปสอนพวกนี้ให้มันเล่นเป็นดิ นั่นแหละคือฝีมือเอง เรียนต้องกองบอลได้แล้วก๊อฟเร็วๆ ผมก็รับงานขอทางนู้นว่าขอสามเดือนได้ไหมเซ็นสัญญาเรียบร้อยเริ่มซ้อมเริ่มอะไรมีเวลาสองอาทิตย์แล้วมันมีรายการนั้นแล้วอันนี้คือทีมอื่นก็พร้อมตั้งนานแล้วทีมผมเพิ่งได้ผมได้ซ้อมแค่สองอาทิตย์คือก็อัดวิ่งแล้วก็อัดพาสบอลยิงประตูพาสบอลยิงประตูพาสบอลยิงประตูคือผมซ้อมไปสามอย่างไม่น่าเชื่อฟุกหรือไงไม่รู้ได้แชมป์เฉยเลยเริ่มไปก็ได้แชมป์เลยนักเตะแบบดีใจแบบสุดๆเลยสิบเอ็ดปีแล้วผมยังจำแบบ บรรยากาศตอนนั้นได้ได้ดีเลยทุกคนแบบดีใจแล้วก็มาแบบจับมือผมทุกคนถ่ายรูปแบบกว่าจะได้ออกจากสนามผมว่าน่าประมาณเกือบเกือบเป็นชั่วโมงนะเขาก็เซ็นให้ผมอีกหกเดือนเพิ่มจาก สามเป็นหกผมโอเคผมก็เซ็นเพิ่มไปอีกย้อนกลับไปที่พี่เอ๋เคยพูดว่าเนี่ยถ้ามึงทำพวกเนี้ยให้มันเล่นเป็นนั่นคือฝีมือของมึงเต็มๆ ผมอะ เสียอย่างหนึ่งคือข้อเสียคือแบบว่า ชอบเล่นน่ะชอบเล่นจนเกินไปบางทีทำให้เด็กมันไม่เคารพอะไรประมาณนี้ครับพอดีช่วงนั้นน่ะผู้บริหารของสุราษฎร์คือพี่แทนก็โทรมาโดยตรงเลยซึ่งผมก็ได้ไปคุยกับพี่แทนได้ไปตกลงกันแล้วก็ไปซ้อมอะไรก็ก็ค่อนข้างจะดีแต่ว่าด้วยตอนนั้นน่ะ <coughs> มันต้องบินไปโน่นบ้างเดินทางไปแข่งบ้างทำให้แบบ ส่วนมากจะอยู่กันแบบเหมือนบนรถทำให้ร่างกายหรือนักกีฬาอะไรที่มันแบบสมบูรณ์มันกลับกลายเป็นแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์และอย่างที่สองก็คือผมด้วยความที่เล่นกับเด็กมากไปหรือน้องๆมากไปโดยโดยบางครั้งถ้าเกิดว่าคนที่เขารู้ว่าอย่างผมเล่นพี่เอ๋แต่ผมเวลางานผมก็เคารพอย่างเงี้ยคือแต่บางคนไม่ใช่เราลืมคิดไปว่าบางคนเขาก็ไม่ใช่ถึงจุดนั้นเราเหมือนกับว่าเราเริ่มคุมเด็กไม่ได้ทำงานได้ประมาณสักเล็กนึงครับแล้วผมบอกผมไม่ไหวแล้วคือคิดในใจถ้ากลับมาได้ก็จะพยายามมาช่วยเขาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมด้วยซ้ำไปเพราะผลงานก็ไม่ดี ทางเวียดนามทีมบริษัทเดิม แล้วก็มันเป็นนักเตะที่ผมเคยสอนแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนว่า เป็นพนักงานในบริษัทแล้วแล้วแต่ว่าให้เขาให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับกีฬา เขาก็โทรมาผมบอกว่า สนใจที่จะไปทำทีมอีกทีมไหมเขาก็เลยส่งรายละเอียดมาให้ดูมันเหมือนตัวนักเตะและรูปนักเตะอะไรเงี้ยให้ดูผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตกลงแล้วผมก็ไปบินไปตกลงทำสัญญากับเขาเลยที่นู่นก็เป็นสัญญาปีต่อปีผมไปผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะให้ลองดูงานของผม อาทิตย์หนึ่งพอไม่ถึงอาทิตย์เลยเขาก็มาเลยเอาหนังสือมาสัญญามาให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยระยะสัญญาคือปีต่อปีแต่ว่าเขาพูดเลยบอกว่า มันเป็นแค่มันเป็นแค่หนังสือ แต่ถ้าคุณทำดีไม่ต้องห่วงก็ผมวางแผนกับว่า สามปีกะว่าคือรวบรวมนักเตะที่แบบดาวรุ่งดวงแบบตัวเก๋า ทำรูปแบบที่ผมต้องการ สมรรถภาพที่ผมต้องการแล้วก็ประมาณสามปีแล้วปีที่สี่เดี๋ยวลุ้นกันในปีสองพันสิบเจ็ดก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วจนไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่มาถึงห้าปีปีนี้ปีที่หกถ้าเกิดไม่ไม่ติดกับโควิดหรือหรือหรือเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมคิดว่าด้วยด้วยความคิดที่แบบว่าดูอยู่กับเขามาอย่างน้อยผมคิดว่าน่าจะสิบปีน่าจะมี ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งโชคดีที่ได้นักเตะที่แบบว่ารู้ใจเหมือนว่าเหมือนว่าเขาให้ใจผมอะเหมือนว่า เออรู้ว่าผมอยากได้อะไรเขาก็พยายามมันก็มีเหตุการณ์อย่างเช่นนักเตะตัวเก่าแบบเหมือนว่าลองของตอนนั้นผมยังมีร่างกายที่ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ลงไปผมก็ ทำให้เขาดูผมก็ลอดดากบ้างอะทำอะไรที่ผมอยากทำอะที่ผมให้แสดงให้เขาเห็นว่า พวกคุณยังไม่ถึงผมเคยเห็นมาแล้วขนาดผมอย่างเงี้ยอายุเท่านี้ผมยังทำให้คุณปวดกระบาลเลยด้วยเด็กๆที่มัน มีความคิดที่ดี มันก็เลยแบบเปลี่ยนความคิดพอเปลี่ยนความคิดเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักนะเราก็ถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีอยู่ก็ อัดไปให้เขาผมว่าโชคดีด้วยที่มีคนที่ปรึกษาอย่างพี่เอพัทยาเป็นผมคอยดูแลตลอดหมายถึงว่าคอยให้คำปรึกษาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำทีมหรือสภาพจิตใจหรือแนวคิดหรือหรือการวางตัวหรือการพูดคุยนักเตะสิ่งที่ผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จคือ อย่างเช่น ผมสามารถทำให้นักเตะที่ที่เขาเล่นบอลไม่เป็นหรือทำอะไรไม่เป็นอ่ะคือเขาเล่นบอลเป็นรู้วิธีการเล่นแล้วเก่งขึ้น แล้วก็ถ้าโชคดีก็คือติดทีมชาติอย่างที่ผมบอกนั่นคือผมคิดว่าผมตรงนั้น ผมก็ประสบความสำเร็จแล้วมุมมองของผมในการทำทีมเนี่ย <coughs> ก็คือ ทุกคนเนี่ยควรจะแบบเต็มที่กับมันให้สนุกกับมันเพื่อที่ผลตอบรับเนี่ยมันจะได้แบบว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าและอีกอย่างคือผมอะกีฬาประเภทกีฬาหรือทีมหรืออะไรก็ตามมันจะมีอยู่สามอย่าง มันจะไม่เกินตั้งแต่เล่นมาจนถึงปัจจุบันมันไม่เกินไปนั้นเลยคือสามอย่างที่ผมคิดคือหนึ่งคือชนะ สองคือเสมอสามคือแพ้ สามอย่างนี้แน่นอนแล้วเราทำไงให้มันสนุกกับมันให้เต็มที่กับมันและผลที่ตอบรับเราแค่ รับยอมรับกับมันแค่นั้นเองแล้วก็อันไหนที่ผิดพลาดก็กลับไปแก้ไขและพัฒนาขึ้น ไม่กล้าให้เขาล่ะให้พุ่งตัวนี้ก็ไปโน่นแล้วน้องกล้าให้ให้แล้วไปเลย มีทางส่งบอลอยู่ ที่เวียดนามคือประกาศว่าห้ามสายการบินต่างๆบินเข้าหมดเลยครับฉะนั้นผมก็เลย คุยกับโทรไปคุยบอกว่าผมบินกลับไม่ได้นะแต่ว่าต้องรอดูจนกว่าสถานการณ์จะสงบแล้วเดี๋ยวจะบินกลับแต่พอถึงเวลาปลายปลายพฤษภาหรือมิถุนายนนะครับ ปรากฏว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงทางเวียดนามเขาจัดแข่งแล้วเดือนมิถุนาเขาเริ่มแข่งเลยผมก็เลยทำไงทีนี้ผมก็เลยวิดีโอคอลกับ ผู้ช่วยผมแล้วก็แบบแผนการซ้อมแล้วก็ตอนซ้อมเป็นไงอะไรเงี้ยผมก็ดูดูแล้วก็เวลาแก้ไขผมก็คุยกันกับผู้ช่วยผมถ้าถ้าดูสภาพจิตใจนักเตะไม่ดีเดี๋ยวให้เดี๋ยวโค้ชจะโทรไปคุยกับนักเตะทุกๆคนอะไรเงี้ย ก็คุยกันอีกว่านะตอนนี้ผมยังไปไม่ได้เพราะว่าดูแล้วท่าทางจะยากเขาก็เลยบอกว่าให้โค้ชหาอะไรทำที่นั่นก่อนเพราะตอนนี้ในเมื่อโค้ชอยู่ที่นี่ก็ไม่มีเงินไม่มีเงินเดือนอะไรเงี้ยผมก็บอกได้ครับดังนั้นเพราะว่าผมก็อยากคุยอะไรเหมือนกันเพราะว่าผมอยู่นี่ผมก็มีเงินผมก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านเรื่องอะไรที่เคยบอกเขาบอกว่า งั้นได้เดี๋ยวโค้ชหางานไปก่อนสัญญาก็ยังมีอยู่แต่ไม่มีปัญหาแน่นอนเขาบอกเงี้ยผมก็ ก็ก็เลยลง Facebook เลยผมก็ไม่คิดว่าทางสุราษฎร์จะจะจะติดต่อไปก็คือผมแค่แค่ประกาศหมายก็ทุกคนได้รู้กับพี่เล็กผมก็รู้จักนะแกนิสัยดีแกเป็นคนดีมากเลยผมผมก็บอก ผมไม่ผมเกรงใจอะผมไม่และอย่างประสบการณ์ผมอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอผมไม่เลยไม่รู้ตัดสินใจยังไงแล้วผมก็โทรกิ้งเลยกลับไปหาคนเดิมพี่เอพัทยาเลยคนเดิมเลยพี่เอก็บอกว่าก็คิดดีๆแล้วแกบอกว่า ใจจริงพี่เองทำใจจริงพี่ป่ะพี่นะพี่อยากเองเข้าไปทำเองเคยพูดกับพี่ว่าไงแกพูดกลับมาตอนนั้นผมก็อึกเออเว้ยอึกจะอึกแบบว่าเอ้ยคำพูดของเรามันแกจำได้มันทีนี้คุณอ้วนก็โทรหาผมเลยบอกว่าเนี่ยทางพี่เล็กก็ประกาศลาออกแล้วนะผมบอกว่า ประกาศลาออกแล้วแต่ว่าผมเข้าไปเลยมันก็แบบน่าเกลียดผมสำหรับผมยังรู้สึกว่าไม่ดีผมขออย่างนี้แล้วกันและอย่างผมยังติดงานที่จะไปสอนแบบอะคาเดมี่ที่รับปากพี่เขาไว้ก็เลยผมว่างั้นผมขอหลังจาก วันที่หกแล้วกันหมายถึงว่าวันที่เจ็ดวันที่จันทร์ที่เจ็ดเดือนเก้าผมเริ่มงานได้เลยอย่างนี้แล้วกันมันจะดูโอเคกว่าผมก็เลยถามว่าตอนนี้ณตอนนี้ ทางสุราษฎร์เขาวางแนวทางการทำทีมเป็นยังไง เขาก็แค่บอกว่าให้ให้ให้มันหลุดโซนตกชั้นมาหรือว่าแบบเป็นตัวเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วได้ถ้าแนวทางนี้ผมได้ถ้าแนวทางพี่แทนกับผมเนี้ยผมได้ผมโอเคก็เลยตกลงรับปาก ผมได้ไปดูนัดหนึ่งคือเกษมบัณฑิตคือสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือ เหมือนพละกำลังของน้องๆอะไรเงี้ยก็เห็นเริ่มเห็นจุดบกพร่องอะไรเงี้ยก็ ก็คิดไว้ในใจแล้วว่าจะต้องแก้ไขอะไร ว่าจะต้องทำไงเข้ามาแล้วก็เริ่มคุยกับน้องๆก่อนอันดับแรกเพราะว่า สภาพจิตใจอาจจะอาจจะอาจจะเหมือนว้าเหว่ว่าไม่มีคนคอยแบบยื้อดูแลอะไรเงี้ยผมก็เลยคุยกัน ทำความเข้าใจกับน้องๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องๆว่าตอบรับมายังไงแต่สิ่งที่เขากระทำให้เห็นนะมันมันสำหรับผมผม happy มากเลยผมบอกน้องๆว่าผมผมโคตรดีใจเลยที่เห็นเองพวกเองทำอย่างเงี้ย <coughs> แล้วผมก็บอกเลยนะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเองทำอย่างเงี้ย ทำให้พี่อึดอัดนะอึดอัดที่แบบว่าถ้าเกิดว่าทางเวียดนามติดต่อกลับมาพี่จะอึดอัดแน่นอนเพราะว่าเวียดนามก็เป็นทีมที่ผม ผูกพันแล้วรักเด็กๆมันพวกนั้นมากผมก็บอกว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวไว้อนาคตค่อยว่ากัน ตรงนี้ทำให้ดีที่สุดก็พอวันนี้แข่งนั้นนั้นก็ <coughs> มันช่วยกันเล่นน่ะคือผมจริงๆนะไม่ได้แก้เกมอะไรเลยนะแบบว่าเอาตรงๆเลยมาก็บอกว่าเอ้ยสอนทำซ้อมอะไรกันเคยซ้อมอะไรกันก็ไปแนะนำนิดหน่อยหมายถึงว่า อาจจะเป็น timing ที่วิ่งเข้าไปหรืออะไรเงี้ยที่แบบจังหวะนี้ควรขยับมาอย่างนี้ดีกว่านะอะไรก็นิดเดียวเองไม่เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่น้องๆมามันคือใจ ช่วยกันเล่นช่วยกันสู้ช่วยกัน fight จนได้สามแต้มกลับมาคือตอนนี้ผมแก้ไขเยอะมากไม่ได้เพราะว่าอาจทำอาจทำให้น้องสับสน นั้นสิ่งที่ทำได้คือคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยชี้แนะนิดๆหน่อยๆให้เขาแบบว่าตั้งใจหรือแบบว่า จังหวะไหนที่ควรจะทำอะไรจะดีกว่าเนี้ยตรงนี้ส่วน ข้างนอกอย่างเช่นเราอะวิธีการอย่างเช่นนอนพักผ่อนนะอะไรเงี้ยแล้วก็กินให้เป็นแบบว่าให้รู้ว่าควรไหนเวลาไหนควรจะกินนะอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้ว ผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องอยู่อันดับอะไรนะอันนี้อันดับเนี่ยผมไม่เคยสนใจนะแต่ผมตั้งเป้าหมายกับน้องๆที่วิธีการเล่น หรือแนวทางการเล่นว่ามันจะต้องให้แบบให้เต็มร้อยให้เต็มที่ ให้รู้สึกว่าคนดูรู้สึกว่าเอ้ยพวกเองเต็มที่แล้วว่ะ ก็คือจริงๆแล้วนักกีฬาทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจจากคนรอบข้างหรือไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากแฟนคลับของทีมสุราษฎร์เองนะครับฉะนั้นความผิดพลาดของนักเตะมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีพลังต่อสู้กับ ข้างหน้ากับทีมต่างๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ให้มีพลังตรงนี้ขึ้นไปให้เต็มที่ที่สุดนะครับถ้ากำลังใจเยอะทุกคนก็จะสามารถที่จะแอคทีฟตัวเองขึ้นไปอีกได้เยอะนะครับฝากแฟนๆสุราษฎร์ช่วยเชียร์ให้กำลังใจน้องๆมันนะครับว่า ทุกคนเนี่ย ณตอนนี้กำลังจะทำงานให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ ทุกคนมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นผมเองก็ตามนักเตะเองก็ตามหรือกลุ่มสตาฟโค้ชหรือใครก็ตามที่อยู่ในทีมสุราษฎร์ตอนนี้จะทำงานให้เต็มที่ฉะนั้นผมก็แค่อยากขอว่า โอกาส ให้และกำลังใจให้น้องๆมันได้ต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีกลับมากับทุกๆคนนะครับซึ่งสิ่งที่ดีอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ดีกลับมาก็คือทุกคนจะเต็มที่ภาพลักษณ์ก็จะกลับมา